สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะวันนี้พบกับคุณครูจอมแจมนะคะ เมื่อวานวันจันทร์เราเรียนเรื่องสระอะไปแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาเรียนเรื่องสระอา สระอา สระอะคือสระเสียงอะไรคะ เสียงอะไรเอ่ย สระอะคือสระอะสระอะสระเสียงสั้นนะคะเพราะว่ามันออกแค่อะนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องสระอา สระอา สระอาคือสระเสียง ยาวนะคะนี่ พอเปิดมาที่หน้า57เลยมันก็จะเป็นเพลงสระอะสระอานะคะ อันนี้คุณครูก็จะร้องให้นักเรียนฟังนะคะแล้วก็นักเรียนก็ร้องตามคุณครูนะ1 2 3อะอาอะอา อะอา อะนั่นมีเสียงสั้นอานั่นมีเสียงยาวหนูหนูรู้หรือเปล่าอะและอาเขียนไว้ข้างหลัง อย่างนี้นะคะนักเรียน ให้นักเรียนไปฝึกร้องมานะคะถ้านักเรียนไม่อยากฟังแบบนี้แบบไม่อยากร้องนักเรียนก็ เข้า YouTube ไปเลย คุณครูก็มีเพลงสระอา ให้นักเรียนได้ฟังนะคะโอเค1 2 3
สวัสดีเธอจ้า มาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นะ ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้นหลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา สวัสดีเธอจ้า มาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นะ ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออก เสียงไปให้แตกต่างพลัน ยะยายาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้น หลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา
โอเค สระอานะคะสระอานะคะ อาคืออยู่ข้างเคียงกันกับพยัญชนะ และก็ มีเสียง ยาวนะคะโอเค มาดูที่ใบงานที่ 4 เรื่อง ฝึกทักษะการเขียนรูปสระอานะคะ ก็ ง่ายๆเลย อันดับแรกเห็นไหมคะเลข1เลข2แบบนี้ก็คือเขาให้นักเรียน เวลาเขียนสระอานะให้เขียนตามเส้นปะที่เขาทำให้ดูนะคะ คุณครูจะลองเขียนให้ดู ปุ๊บเราต้องเริ่มจากตรงนี้แล้วก็มาสระอาเห็นไหมแล้วก็จะได้ความตรงของเขา อย่างนี้นะคะก็จะสวยงามนะ แล้วก็อันนี้เขาคือเขาให้นักเรียนฝึกเขียนนะคะเขาให้นักเรียนฝึกเขียนสระอา นักเรียนก็เขียนตามเขาเลยสระอา นี่เขียนให้ตรงกับเขาเลยนะคะตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ ลายมือให้สวยงาม ย้ำตลอดเลยนะ ปึ๊บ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 สระอา ตึ๊ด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 นี่ค่ะก็ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะของครูอาจจะไม่เต็มเนาะ แต่ในของนักเรียนน่ะใช้ แต่ของนักเรียนนะคะใช้เป็นดินสอ นักเรียนก็จะบังคับได้ง่ายกว่าของครูนะคะอันนี้คุณครูใช้เมาส์นะ มันก็จะบังคับยาก ใหญ่ไป ให้ประมาณ ตัวใหญ่ๆอะค่ะ ไม่ใช่ตัวใหญ่ๆตัวเต็มบรรทัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดอะค่ะนี่ค่ะก็เขียนเลยเขียนลงไปเขียนลงไปอย่างนี้นะใบงานที่5ก็ใบงานที่4ก็เรียบร้อยนะคะ มาดูที่หน้าที่59 59เขาให้นักเรียน ใบงานที่ 5 เรื่องแยกส่วน ประกอบของคำ ก็คือคำชี้แจงอ่านและเขียนจำแนกพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลางกับสระอะและสระอา จากคำที่กำหนดอันนี้ก็จะมีแค่สระอานะคะ นี่อันนี้พยัญชนะก็คือ ก็ลอลิงไปเลย สระคือสระอะไรคะสระอา ส่วนรวมกันเป็นคำว่าลา ลานะคะไม่อันนี้ลิ้นนะ ไม่เหมือนรอเรือนะคะ มอม้าก็มอพยัญชนะคือมอ ม้า มานะคะก็สระอาแล้วก็มา เนี่ยค่ะ ก็เรียบร้อยก็ทำได้เลยนะคะมาดูตรงนี้ใบงานที่ 6ใบงานที่ 6เรื่องฝึกทักษะเขียนรูปสระอิสระอิสระอิ สระอิสระอิคือเป็นให้นักเรียนเดาเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะเวลาเราออกอิ อิ อิเป็นเสียงอะไรคะ เป็นเสียง สั้นนะคะอิเป็นเสียงสั้น เดี๋ยวคุณครูหาเพลง สระอิให้นักเรียนฟัง
ดูสิสระอิ นั้นมีเสียงสั้นวางไว้ ข้างบนตัวอักษรนะจ๊ะ ดูสิ ปิติ นิธิ มิสิ อินั้น จำกันให้ดีนะเธอ ดูสิ สระอิ แม้มีตัวสะกด ไม่ลดคงลอยบนอักษรนะจ๊ะ ชิงช้ามาวิ่งโพพินบินว่อน แน่นอนคำอิมีเสียงสั้นจริงๆ
จึบ สระอิอยู่บน อยู่ข้างบนของพยัญชนะ นะคะ อยู่ข้างบนของพยัญชนะอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยให้นักเรียนฝึกเขียนรูปสระอิให้ถูกต้องนะคะ ปึ๊กมาแล้วก็เขียนสระอิกัน นี่นะคะนักเรียน นี่นักเรียนก็เขียนเลยนะ นี่ แล้วก็วิธีการเขียนของสระอีนักเรียนเห็นไหมเลขหนึ่ง เลขหนึ่งมาตรงนี้ก่อนแล้วก็มาเลข สองให้ชิดกันนะคะ นี่แล้วก็เลยวืบปึ๊บปึ๊บนี่สระอีปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ก็เป็นสระอีสระอีนั่นคือเสียง สั้นนะคะ นี่ขีดลากตรงนี้ก่อนแล้วก็มาฟึบแบบนี้ก็เป็นสระอีนะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นักเรียนก็เขียนไปเลยนะคะ เขียนคำที่ผสมด้วยสระอีให้ได้จำนวนมากที่สุด คำไหนบ้างที่มีสระอี เช่นคำว่า อะไรนะเมื่อกี้ กะ ปิ กะปิก็มีสระอิใช่ไหม คำว่าอะไรนะคำอะไรอีก คำว่า ลิมลออิมอลิมนะคะ นักเรียนก็ไปดูคำที่มีสระอีนักเรียนก็เติมไปเลยค่ะปิ ติ นักเรียนก็ฟังเพลงที่เมื่อกี้ค่ะแล้วนักเรียนก็นำมาเขียนก็ได้นะคะเขียนให้เต็มไปเลยนะคะคำพวกนี้นะ เขียนให้เต็มไปเลยนี่ นะคะ ก็เอาแค่คำที่เป็นสระ อินะคะปรึบปรึบปรึบมา สระอีสระอีสระอีคือสระเสียง เสียง อี อีคือเสียง อีคือเสียง ยาวนะคะ คุณได้ฟังเพลงสระอี
คำอีมีมากมายนี้มีดีปีตีสี่สระอีนี่นะสนุกนักหนาลอยไปลอยมา ดูดูดูคำอีดูดูดูคำอีสระอีอยู่ที่ไหนปอปลาต่อเต่าอยู่ล่างสระอี ปีตีมีสระอี ปีตีมีสระอีฟังนี่สิสระอีเสียงยาวฟังนี่สิสระอีเสียงยาว คำอีมีเพื่อนมากมายอ๋อนั่นไงตัวสะกดสระอีงามงดต่างไม่ละลดเดินตามกันมา ดูดูดูคำอีดูดูดูคำอีฉีกและปีกใช่ไหมมีตัวกอไก่เป็นเพื่อนตามมา จีนปีนมีสระอี จีนปีนมีสระอีฟังนี่สิสระอีเสียงยาวฟังนี่สิสระอีเสียงยาว
เขาบอกว่าฟังดูซีสระอีเสียงสระอีเสียง ยาวนะคะโอเคแล้วก็มาใบงานที่8เรื่องฝึกทักษะการเขียนรูปสระอีรูปสระอีแต่ว่าตอนนี้เขาให้เป็นสระอีก่อนถ้ามีสระอีสระอีคือไม่มีขีดนะคะแต่ถ้าเป็นสระอีสระอีจะมีขีดบนหัวนะคะ อันนี้ก็ให้นักเรียนเขียน ตามไปเลยว่า เนี่ยบรรทัดเนี่ยก็ให้นักเรียนเขียนไปเลยนะคะอันนี้เขาจะสอนก่อนว่าฟึบเวลานักเรียนเขียนสระอีต้องขีดมาตรงนี้ก่อนแล้วก็โค้งมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ค่อย จับกาวตรงนี้แล้วก็ ดึงชิดอย่างนี้นะคะก็เป็นสระอีนะคะ ขีด แล้วก็ โค้งมาแบบนี้โอ้ แล้วก็ แบบนี้นะคะคุณลบก่อน ปึ๊บ แล้วก็โค้งมาแบบนี้ แล้วก็ อันที่3นี่เลขที่3ก็คือ ขีดลงมาอย่างนี้นะคะเป็นสระอีอันนี้ก็ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ มาดูตรงนี้เขาบอกว่าอ่านและเขียนจำแนกพยัญชนะต้นกับสระอิและสระอีจากคำที่กำหนด อันนั้นคือปิ ปิ ปอ อิ ปิ อันนี้คำว่าดีใช่ไหมคะ ดี นักเรียนก็พยัญชนะต้นก็คือคำว่าดี สระคือตัวอะไรคะ นี่นักเรียนก็ต้องเขียนขีดแบบนี้ก่อนนะ ขีดแบบนี้ก่อนนะ ก่อนจะเขียนสระนะ เพราะว่าตรงนี้ก็คือเราไทยไอสระล่ะ มันเขียนข้างบนใช่ไหมคะ ตัวขีดเนี่ยก็เหมือนแสดงเป็นพยัญชนะอยู่ข้างล่างก่อน แล้วก็เขียนสระอยู่ข้างบนนะ นี่ก็สระอี รวมกันก็เป็นดออีดี อย่างนี้ค่ะ นักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆเลย โอเค วันนี้ก็จะเรียนสระอา สระอิ สระอีนะคะ นี่ก็ให้นักเรียนเขียนทำแบบฝึกจนมาถึงหน้า 63 นะคะ เนี่ยทำถึงหน้า 63 ก็พอ แล้วก็วันต่อไปแล้วก็มาเรียนสระอึสระอือนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ